ากเลยลูก
น้องหน้าเงินเหรอลูก เหรอคะ น้องทำไมน้องอะไรอะไรก็ธุรกิจขนาดนี้อ่ะ เธอดูมันดี เธอ
เป็นเลย
เธอฉันไม่ได้สอนนางนะ นางเป็นของนางเองน้องสวัสดีพี่ๆหนึ่งพันห้าร้อยคนก่อนค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะถ้าดูน้องเต้นต้องทำยังไงคะ ถ้าดูน้องเต้นต้องเตรียมอะไรคะ
ต้องเตรียมเงิน
น้องที่บ้านขาดแคลนเหรอ
ใช่ค่ะ
น้อง
คุณไม่ได้แม่ขาว
ป้าหมิงเตรียมโอนป้าหมิงนะเอาเงินสด
ใช่
น้องจะเอาเงินสดหรือเงินโอนคะลูก